คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องราวของอีกหนุ่มฮอตในวงการบันเทิงนะคะสำหรับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยเจ้าตัวก็เนื้อหอมสุดๆคุณผู้ชมโดนเหล่า FC แฟนคลับ FC ขาหื่นของเจ้าตัวจับจิ้นกับสาวๆหลายต่อหลายคนจริงๆในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะและในทุกๆวันเองนะคะทางด้านของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเนี่ยก็จะได้มีการออกมาไลฟ์สดคุณผู้ชมพูดคุยกับเหล่า FC แฟนคลับนะคะรวมถึงสาวๆเนี่ยเยอะแยะเอามากๆในแต่ละคืนนะคะเรียกได้ว่าเมื่อ FC แฟนคลับได้เห็นโมเมนต์ต่างๆของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรกับสาวๆเนี่ยก็จิ้นกันยกใหญ่เลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะอย่างล่าสุดเองนะคะทางด้านของหนุ่มนิกกี้ณฉัตรก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดพูดคุยค่ะกับพี่เบียร์ใบหยกนะคะแล้วก็สาวสาลี่ด้วยซึ่งภายในคลิปเองเนี่ยทางด้านหนุ่มนิกกี้ณฉัตรก็โดนถามนะคะว่าตอนนี้เนี่ยโสดไหมหนุ่มนิกกี้ณฉัตรก็บอกนะคะว่าโสดแต่ว่ามีคนคุยคุณผู้ชมชีวิตจริงเนี่ยเจ้าตัวคุยแค่คนเดียวแต่ว่าใน TikTok เนี่ยคุยหลายคนคุณผู้ชมคะยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปที่หนุ่มนิกกี้ณฉัตรได้มีการออกมาไลฟ์สดพูดคุยนะคะกับพี่เบียร์ใบหยกสาวสาลี่กันไปฟังคำตอบของหนุ่มนิกกี้กันสิคะว่าเจ้าตัวเนี่ยตอบมาได้น่ารักขนาดไหนไปชมคลิปกันเลยค่ะ
แล้วพี่นิกกี้มีแฟนหรือยังคะเนี่ย
ยัง
เอาแล้ว
โอ้
ไม่มีครับน้อง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แต่
อ่ะตอบน้องเขาหน่อย
ว่ามีคนคุยอยู่ครับ
คุยกี่คนคะ คุยกี่คนคะ
<laughs> ถ้าคุยใน TikTok คุยเยอะครับแต่ชีวิตจริงคุยคนเดียวครับ
ตายแล้วช็อตนี้แหละ
ทุกคน
ช็อตนี้แหละ
โอ้ย
พี่แบม
ไม่
ช็อตนี้แหละ
บูคะเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
สาลี่เอาไงดีวะช็อตนี้เลยเนาะใช่ไหม
นี่แหละพี่เบียร์พรุ่งนี้ก็
เดี๋ยวคนดูกี่คนอะของฝั่งคนของกูเกือบ500 คน
ของหนูประมาณ660ค่ะ
เออ
ของผมเท่าไหร่4,700
นั่นแหละ
ทุกคน
ฝากเนื้อฝากตัว กับทุกคนด้วยนะคะ
ได้ครับน้องแล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่อยๆกันนะครับ
เป็นน้องสาวไป โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ได้จ้าแบมบูบ๊ายบายนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เที่ยวให้สนุกนะคะพี่เบียร์
มีคน ขอบคุณครับเมื่อกี้มีคนถามว่าพี่เบียร์มีแฟนยังไงพี่ต้องตอบว่าอะไรวะ บ๊ายบายจ้ะ
ได้
เจอกัน
ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดี
จ้าบ๊ายบายจ้า
มีคนบอกว่าพี่นิกกี้แมนมาก
อะไรนะ
มีคนบอกว่าพี่นิกกี้แมนมาก
ไม่แต่ลี่
โอ๊ย โอ๊ยอยากจะเห็น react เปียโนตอนได้ยินคำนี้จังเลย
โอ้ย
อันนี้ให้หนูกดออกเลยใช่ไหมคะทุกคน
กดได้เลยครับ
อ๋อแต่ว่า คุยกันเล่นๆได้น้องถ้าอยากอยู่ได้สบายพวกพี่
คุยกันได้ค่ะ
หนูขออยู่ต่ออีกสักหน่อยนะเป็นโอกาสที่ดีมากเลย
อ๋อได้
ได้
อีกตาก็ได้น้องสบายพวกพี่ชิว
อยู่นานๆได้ไหม